สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Brahim Diaz นะครับนักเตะของเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวร่างนี้นะครับร่างที่เขาได้ boost เขียวนะครับร่างนี้สูง 171เซนติเมตรอายุ 24 นะครับเล่นให้สัญชาติสเปนนะถนัดเท้าซ้ายน้ำหนัก 59 นะครับทุกคนมาสไตล์ hole player สามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวากลางรุกหน้าต่ำได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ overall ก่อน boost อยู่93 boost แล้ว 97 นะครับ พลังเกมรุก 80 นะครับ ball control 95 นะครับ dribbling 90 นะครับผม การเลี้ยงบอล 94 เลยนะ ส่งบอลสั้น 89 บอลยาว 80 จบสกอร์ 80 นะครับสำหรับร่างนี้โหม่งบอลอาจจะน้อยไปหน่อยนะ ค่าโค้ง 76 ก็น้อยนะครับ ค่าโค้งนะ แต่ว่าผมแนะนำว่ายิงหลอดม่วงดีกว่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้ speed ต้นนะครับ 88 speed อยู่ 87 นะครับ ถือว่าโอเคนะ kicking power 83 นะครับ ความแข็งแกร่ง 81 balance 93 นะ stamina น้อยไปหน่อยนะ ใช้ 2 เท้าได้ very high ถือว่าสุดยอดเลยครับสำหรับร่างนี้นะครับผมมี boost เขียวให้นะครับสำหรับร่างนี้นะ มี double touch นะสกง skill หมัก side turn นะครับผม skill long range shooting นะครับโอ้โห skill one touch pass skill จ่ายต่างๆ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับร่างนี้ไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าว่า Brahim Diaz ร่างนี้จะโกงขนาดไหน ไปชมกันเลย มาครับเริ่มมารีวิว Brahim Diaz มาจังหวะแรกเพื่อนจ่ายมาบราฮิมดึงออกไปด้านนอกแล้วก็ double touch เข้ามาแล้วก็หลอดม่วงยิงติดไปก่อนครับช็อตแรกนะช็อตที่ 2 เพื่อนจ่ายมาอีกแล้วครับ Brahim Diaz double touch หลอกมาแล้วก็หลอดม่วงลูกนี้ฉลับนิดนึงแล้วก็เข้าไปเลยทุกคนเฮ้ยโคตรโกงขนาดแบบว่าฉลับนะเนี่ยไม่ฉลับผมว่าเท่กว่านี้อีกโคตรเท่ครับหลอกมาอย่างสวยครับช็อตนี้จังหวะนี้ Brahim Diaz มาเตะมุมบ้างครับไต่เข้ามาโรดี้รับบอลมาจากบราฮิมเนี่ยยิงติดครับผม การเตะมุมก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นลูกนิ่งที่ดีนะเพื่อนจ่ายกลับมา Brahim Diaz cross โค้งๆไปโอ้โหดอนดารุมาโมงทุกคนโคตรดีมาเลยครับ Brahim Diaz ได้บอลแล้วแทงลูกนี้โอ้โหโคตรสวยจ่ายบอลโคตรสวยโคตรดีเป้หลุดเลยครับหลอดนี้หลอดม่วงไปเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้เครดิต Brahim Diaz นะจ่ายทีเดียวหลุดเป็นแผงเป็นแผงโอ้โหไปอีกแล้วจ่ายมาอีกแล้วเป้หลุดมาอีกแล้วจ่ายมาลอยๆซานี่ว่าไงจ่ายตัดกลับมาเป้เป้ยิงติดโอ้โห Brahim Diaz อุตส่าห์จ่ายมาอย่างสวยเอา Brahim Diaz หาช่องมาอย่างนี้จังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปโอ้โหนึกว่าจะไม่มีจังหวะยิงแล้วครับสำหรับ Brahim Diaz ออกไปเป็นไฮไลท์ครับ จังหวะเปิดมาโอ้โห จังหวะเข้ามาชาร์จครับสำหรับ Brahim Diaz ครับลูกนี้เรียบร้อยครับผมโคตรดีครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งสอดการวิ่งทำทางนะครับถือว่าดีมากนะครับมาสไตล์ hole player เนาะการหาช่องมันต้องดีเพื่อนจ่ายเข้ามาตรงกลางแล้ว Brahim Diaz ไหลออกมาโล่งๆให้วีนีซิอุสครับผมการไหลนี่โอเคเลยนะเนี่ยเลี้ยงหลบมาอีกแล้วแล้วก็โดนชนครับข้อเสียอย่างเดียวของเจ้าตัวคือบางไปหน่อยนะแต่การยิงการไหลนี่ผมบอกเลยว่าโคตรดีสำหรับ Brahim Diaz ร่างนี้ อย่ายิงไกลดูดิ ยิงไกลโคตรโกงโคตรเวอร์โคตรอันตรายโคตรโหดโคตรโมโหโคตรพ่อโคตรแม่พูดอย่างนี้ดีกว่าโคตรจะโหดเลยโคตรบิดามารดาโคตรจะอันตรายเลยเจ้าตัวนี้ใครเปิดได้ไปผมว่าโชคดีมากนะครับสำหรับเด็กมาดริดยิ่งใครเปิดได้ไปนี่ผมบอกว่าสามารถยืนตัวจริงได้เลยนะเบียดกับจูดเบลลิงแฮมนะสำหรับตัวนี้ใครเล่นคล่องๆนะสายคล่องๆแบบว่าเล่นท่า double touch ยิงกงยิงไกลอะไรเงี้ยการจ่ายบอลอะไรเงี้ยเนาะนี่มาอีกแล้ว เนี่ยพอเบียดได้ดูแทงมาจังหวะนี้หลุดมาเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับแทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดครับเห็นจังหวะนี้เพื่อนเห็นเติมครับ Brahim Diaz เลี้ยงเลยครับผมเลี้ยงมีความเร็วครับเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ยิงครับโอ้โห เฮ้ยกองหลังเบียดไม่เข้าด้วยนะบางจังหวะนี่ถือว่าโอเคเลยนะ เจ้าหนูคนนี้โคตรโกง โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรโหดโคตรอันตราย จะเวอร์ไปไหนเดวี่ถึงกับส่ายหัวว่าไม่เอาไม่เอาแล้วโหดเกินเนี่ยหลุดมาอีกแล้วเห็นผู้รักษาประตูออกมาก็ยิงลูกนี้ติดหลังเฉย แต่แรกว่าจะปั่นครับ ลิเจมเห็นครับจ่ายมา Brahim Diaz หมุนมาหนึ่งรอบแล้วก็ turn โอ้โหเฮ้ยหลงไปหมดแล้วก็ยิงหลอดม่วงลูกนี้เข้าไปเลย ใส่นองคุมหลีเลยอ่ะยิงเข้าไปโคตรโกง นกแต่แต่บินตามไปเต้ยเลยอ่ะดูดิโคตรโหด เฮ้ย โคตรจะโกงพูดคำเดียวว่าโกงแค่นั้นแหละใครเปิดได้ไปบุตรเขียวโคตรโกงเนี่ยจังหวะวิ่งเติมมาดูดิสอร์ดเอากองหลังเอาไม่อยู่เอาไม่ลงเจอ sleeping shot ไปหนึ่งดอก ถึงกับเสียประตูไปเลย มาจังหวะนี้ดีดูดิโอ้โห หลอกหลงหมดฝูงเลย ยิงเข้าไปง่ายๆเลยจังหวะนี้ โคตรจะอันตรายนี่ดูการยิงโคตรเท่ ตอนนี้ไหลมา Brahim Diaz เอาไหลแทงทีเดียวหลุดอ่ะทุกคนดูดิ เวอร์ หลุดมาแล้วก็ชิปคืนมา Brahim Diaz โขกลูกนี้ เฮ้ย โกงเกินเป็นตัวเซตเกมขึ้นมาแล้วขึ้นมาโมงเองอีกเขาจะโกงไปนายเนี่ย Brahim Diaz <laughs> โกงจัดครับทุกคนโคตรจะเวอร์นะตัวนี้นะเฮ้ย ได้แค่เฮ้ยเฮ้ย อยากมีใน ID ตัวเองบ้างจังแต่เปิดไม่ได้จังหวะนี้นะซูมจอมาให้เห็นความโหดของบราฮิมเลี้ยงมาเลยอ่ะ เลี้ยงมาเลยอ่ะคือเลี้ยงแบบง่ายๆอ่ะครับทุกคน เลี้ยงแบบไม่มีใครจับต้องได้อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้หลุดมา Brahim Diaz ก็หลอดม่วงไปเรียบร้อยครับ ยิงตรงตัวแต่ว่าปีเตอร์เช็คถึงกับรับไม่ได้นะขนาดยิงตรงตัวเนี่ยจังหวะเดี๋ยวขึ้นมาโมงอะไรอย่างนี้โอ้โห คือทำชิ่งมากับเพื่อนนะ แล้วเพื่อนก็เห็น Brahim Diaz วิ่งสอดมาไม่มีตัวประกบไง Brahim Diaz เนี่ยก็หัวเน่งๆโคกเข้าไปเลย โคตรจะเวอร์เลยครับพี่ มาอีกแล้วช็อตนี้ Brahim Diaz ดักได้ว่าไงว่าไงว่าไงหลอดม่วงระยะไกลลูกนี้ เหมือนเปิดภาพกอซ้ำๆอ่ะมุมนี้มุมเดิมมุมหลอดม่วงของเจ้าตัวมุมจุดขายจุดเด่นก็เลี้ยงบอลโคตรเร็วแทงบอลมาลอยซาเน่ว่าไงแทงหลุดมาแล้วซาเน่เห็น Brahim โอ้โดนชนไม่เป็นไรยังไม่ล้มแล้วก็มาหลอดม่วงเฮ้ยเวอร์เวอร์น่ะเวอร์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  Brahim Diaz อาร์อาร์อาร์โคตรโกงโคตรโกงโคตรโกง เฮ้ยไหลมาอีกแล้ว Brahim Diaz จับมาหลอดม่วงเรียบร้อย เวอร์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  Brahim Diaz อาร์อาร์อาร์เลยตัวนี้โคตรจะเวอร์ โคตรจะโกง ใครเปิดไปได้ไปก็โคตรดีข้อเสียอย่างน้อยก็คือแบบ อาจจะเหนื่อยเร็วไปหน่อยแล้วก็อาจจะมีแบบว่าตัวเล็กนะแต่นอกนั้นดีหาช่องดีสอดยิงดีดูดี โกงมากครับทุกคนดูแม่ภาคแบบจริงจังแล้วแบบเล่นเสียงไม่เล่นทรงเล่นเสียงมาจังหวะก็ปั่นโค้งโค้งบอกว่าจะไม่เล่นเสียงนะปั่นโค้งโค้งเนี่ยเห็นไหมมาจังหวะนี้มาอีกแล้วครับจะ double touch อีกแล้วไปอีกแล้ว double touch หลงเป็นฝูงหลงเป็นฝูงสายภาพเดิมครับหลอดม่วงครับ ง่ะ double touch ตัดเข้าซ้าย เรียบร้อยเลยเนี่ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วเลี้ยงหลุดมาเป็นแผงปาดเข้ามาให้เพื่อนซ้ำเข้าไปประมาณนี้นะเดี๋ยวไปตัดเกรดกันครับ Brahim Diaz ร่างนี้จะโหดขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Brahim Diaz ทุกคนผมรู้สึกชอบนะถึงผมจะเปิดไม่ได้นะอันนี้ผมก็ยืม ID น้องนิกมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นเครดิตให้น้องก่อนนี่ครับเครดิตขึ้นมาแล้วนะครับใครที่อยาก1-1กับน้องเขาก็สามารถไป1-1ได้เลยนะสำหรับ ใครที่อยาก1-1กับน้องเขาก็ยืม ID น้องเขามารีวิวแล้วส่วนใหญ่น้องเขาจะเปิดได้แต่ตัวที่แบบว่าตัวที่มันเป็นนอกกระแสแต่โหดอะสำหรับน้องเขานะครับผมก็น้องไอ้ Brahim Diaz ล่านี้ก็จะยิงไปลงไป21เกมนะครับยิงไป16ประตูนะแอสซิสต์ไป6อันนี้น้องเขาไปเล่นมาก่อนนะผมเล่นประมาณ10เกมนะยิงเยอะมากนะยิงทุกนัดนะครับตัวนี้โคตรโกงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยิงไกลเลี้ยงบอลเข้าไปยิงบอลติดเท้ามากนะสำหรับร่างนี้ผมขอตัดเกรดไป8เต็ม10นะครับเพชรหรือตมผมให้เป็นเพชรนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะนักเตะที่ผมแทบจะไม่รู้จักมาก่อนเลยนะ แล้วเอามาเล่นแล้วรู้สึกเข้ามือมากนะเป็นนักเตะแล้วเอามาดริดด้วยมาดริดนี่ boost กี่ตัวแล้วเนี่ยวินิซิอุสจูด Brahim Diaz โอ้โหโหดจัดนะครับ แล้วลูกรักพี่โคปะเนี่ยโอ้โหโคตรโกงเลยนะครับสำหรับนักเตะมาดริดนะผมก็ชอบนะครับสำหรับร่างนี้เล่นดีมากเข้าเท้าเลยอ่ะเข้ามือเลยอ่ะสำหรับใครที่เปิดได้นะผมว่าดีเลยนะสำหรับตัวนี้ไหนใครเปิดได้ลองคอมเมนต์หน่อยครับว่าเล่นเข้ามือขนาดไหนโกงขนาดไหนลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะสำหรับ Brahim Diaz ลงวันท้ายๆของสัปดาห์แล้ว แต่ว่าก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว Brahim Diaz นะผมอันนี้ย้ำเสมอนะครับว่าเป็นการรีวิวแบบความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะเป็นความคิดเห็นที่ผมจับขึ้นมาเล่นเองนะแบบว่า บางคนอาจจะเล่นไม่เข้ามือหรือว่าเข้ามือนะก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเล่นเข้ามือผมก็รู้สึกว่าชอบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ